วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับซื้อ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับแม่หมูคือเก่าทางช่องร้านส้มตำแม่หมูตกครกเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาพบพ้อกันกับแม่หมูเนาะค่ะเนาะ แม่หมูก็สิมาลงเลขของพ่อหมูให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ กำลังขายของทะเลอยู่พี่น้อง รถทะเลกำลังมาส่งของ เดี๋ยวก่อนสิมาเบิ่งเลขของพ่อหมู หลายๆคนสิว่าแม่หมูเจ้าเสียไปไส เจ้าคือบ่เฮ็ดคลิปข้อยเหรอ บ่เห็นคลิปเจ้าจักเทื่อ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง งานของแม่หมูเนาะ ขายของทะเล ซื้อมาตำ ซื้อมาขาย อันนี้กุ้งสดๆเด้อค่ะเด้อ มาจากมหาชัย รถเพิ่นก็ฮอดตอนแล่นฮอด คนขับรถก็ขับเก่งเก่งพี่น้อง บ่หลับบ่นอน ขับยิงยาวจากมหาชัยส่งของมานำทาง อันนั้นโคราชผ่านขอนแก่นจอดเบิดทุกตลาดเพิ่นว่า ออกจากมหาชัยเที่ยงคืนเบิ่งแน่ล่ะ จั่งใดจั่งมาฮอดแม่หมู มาฮอด 8 โมงตรงเป๊ะค่ะ เก่งเก่งเก่ง ยอมรับ บาดนี้กลับรถคืนไปอีกเด้ บาดนี้ขับรถกลับคืนไปมหาชัยอีก ยอมรับเก่งคัก มื้อนี้สินค้าของแม่หมู เดี๋ยวแม่หมูสิเอามาให้เอฟซีเบิ่งว่าแม่หมูขายหยังแหน่ อันนี้เป็นกุ้ง อันนี้เป็นปลากระพงเด้อค่ะเด้อ เอามาสู่เบิ่งค่ะ ผู้ใดอยากได้ก็มาเบิ่งเอาอยู่ร้านแม่หมูเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยู่ไกลก็เอามาสู่เบิ่งซื่อๆ ว่าแม่หมูเฮ็ดหยังขายหยังแหน่ แต่ละมื้อแต่ละเว็น สร้างเวียกสร้างงานอีหยังแม่หมูเจ้าสิว่าเนาะค่ะเนาะ นี่มีปลากระพง ปลากระพงแพ็คคู่เด้อค่ะพี่น้องนี่ แพ็คนี่ 140 บาทหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้ขายเอารวยเด้อค่ะ ขายเอามัน อันนี้ปลานิลแดดเดียวนะคะ อันนี้ก็แพ็คละ 70 บาทพี่น้อง ขายถืกคักถืกแน่ แม่หมูก็ได้ จักเอากำไรมาแต่ไส จักได้อีหยังค่ะ ได้ขายนี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้หยังดอก ได้ขาย ปลานิลแดดเดียว อีหยังอีกแน่ทั้งไต ปลานิล เอ้า แต่ปลานิล อันนี้โดนัทกุ้งชีสค่ะพี่น้อง โดนัทกุ้งชีสนี่ถุงละจักบาทเนาะ 140 บาทพี่น้อง โอ้ บ่แม่น 130 130 สองถุง 250 ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ขายเอามันค่ะพี่น้อง บ่ได้ขายเอาห่างเอามี อันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวกุ้งมหาชัยพี่น้องเอ้ย เกี๊ยวกุ้งวัดเจดแซ่บแฮง ขึ้นชื่อ ชื่อเสียงเลื่องลือค่ะพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บคัก แซ่บแน่ แซ่บโพด แซ่บพอ เตรียมแพ็คส่งลูกค้าเด้อค่ะพี่น้อง มาทางนี้ แท้แท้ อันนี้เป็นโดนัทกุ้งชีส อร่อยที่สุดในสามโลก ลูกค้าก็ออเดอร์ไว้แน่แล้วล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าแม่หมูก็อยากเอามาอวดคุณผู้ชมซื่อๆนี่ล่ะ เพื่อบางคนบางท่านบ่รู้เนาะ สิคิดว่าแม่หมูขายแต่ตำบักหุ่งบ่ ขายแต่ปลาเผาติ เลยเอามาสู่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่านี่ล่ะค่ะ แนวที่แม่หมูขาย อันนี้เป็นหมูพี่น้อง กระดูกใบพาย กระดูกใบพายหมู โอ้ กระดูกใบพายหมู จังซี่แม่หมูก็มีเด้อพี่น้องเด้อ กระดูกอ่อนใบพาย จังซี่แม่หมูขายโลละ 120 หนึ่งพี่น้อง ขายถืกคักถืกแน่ ขายเอามัน บ่ได้ขายเอามีค่ะพี่น้อง และแล้วก็มาถึงหอยเนาะค่ะเนาะแม่หมูก็ขายหอยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บางคนอาจสิบ่รู้ว่าแม่หมูมีหอยขายหอยใหญ่ค่ะพี่น้อง
เอาลงสั่นไม่บ้านตอบ ไปฆ่า
หอยใหญ่ใหญ่คักใหญ่แน่ใหญ่อลังการงานสร้างบางคนสิคิดว่าป๊าดใหญ่ปานนี้เจ้าคือสิขายแพงคักเนาะแม่หมูบ่แพงค่ะพี่น้อง3กิโล100โลละ35บาท3กิโล100บาทขายซ้ำนั่นค่ะพี่น้องขายเอามันอีกแล้วค่ะ งามงามมาแตมหาไชขึ้นจากแพมื้อคืนก็มาฮอดร้านแม่หมูยามมื้อเช้าทันทีสดรับประกันสดรับประกันความสดบ่ตายจักโตพี่น้องแม่หมูสั่งกับเจ้านี่ประจำหอยดีงามอ้วน ที่สำคัญอ้วน หอยอ้วนหอยใหญ่ค่ะเอาเว้าหลายยายห่างเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งเลขพ่อหมูกันเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อใกล้เลขออกแล้วเดี๋ยวพี่ว่าแม่พี่น้องก็สิว่าแม่หมูจะเฮ็ดอีหยังอยู่โอ้จะแม่นนานลงเลขอังแต่เลขเข้าเนาะค่ะเนาะบางคนบางท่านก็สิรอติดตามพ่อหมูอยู่มาค่ะมาแม่หมูพร้อมแล้วค่ะ
ครับผมสวัสดีครับพบพ่อก็พ่อหมูตกโคงนะครับเราคนเก่าคนเดิมครับผม เมื่อนี้พ่อหมูกับสิพ่อมาดูว่าพ่อหมูทำอะไรเช้าตื่นเช้าขึ้นมาพ่อหมูก็จะมีปลาเผารองรับสำหรับลูกค้าแต่ละวันครับผมที่แวะเวียนมาหาเยี่ยมพ่อหมูนะครับเนาะมาเยี่ยมพ่อหมูกับแม่หมูกันสิมีปลาเผาร้อนๆกับหนุ่มหล่อเพชรฆาตหน้าอยู่ครับผมผู้สิเผาปลา นี่ครับผู้ผลิตปลาไม่พ่อหมูและท่าน ที่มาเยี่ยมพ่อหมูรับประทานแต่ละวันนะครับเนาะ จะอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลอำเภอชัยวานครับแวะมาหาพ่อหมูได้นะครับเด้อเนาะแม่นบ่มากินกับมาเล่นพ่อหมูก็ได้เนาะพ่อหมูสิเลี้ยงครับผมเลี้ยงเงินเลี้ยงทองกินแล้วค่อยคิดกันเนาะ แล้วก็กับมื้อนี่ พ่อหมูสิปล่อยที่เด็ดของพ่อหมูงวดที่แล้วเป็นไงยังเบิ่งคลิปของพ่อหมูได้บ่งวดนี้พ่อหมูสิปล่อยคลิปให้ ทีเด็ดพ่อหมูไม่ใช่ว่าเด็ดธรรมดาครับเด็ดยอดเลยครับผมมานำพ่อหมูมาครับผม พ่อหมูขออนุญาตถอดแมสแน่นอนเนาะอีบ่โดนน่าสิได้ถอดกันครับผม มาเบิ่งสูตรคำนวณร้านส้มตำพ่อหมูตกครกกับแม่หมูตกครกครับผมแอดผมกับหน้าขาวนวลครับซุมื้อนี่แม่หมูครับผมสวยขึ้นกว่าเดิมเนาะแม่หมูเนาะมาเบิ่งสูตรคำนวณของพ่อหมูเนาะสูตรคำนวณของพ่อหมู วิ่งให้เต็มที่ครับ400คูณ100เมตรงวดนี้ เอาตัวเลขเอาเลขเด่นไปก่อนเนาะครับเนาะมาเบิ่งเลขเด่นของพ่อหมู FC มักบ่มักจังคอมเมนต์มาบอกพ่อหมูว่าพ่อหมูตัวนี้บ่มาเด้อตัวนี้ดับตัวนี้ก็คือพ่อหมูสิไว้พิจารณาเป็นแนวทางเนาะสูตรคำนวณพ่อหมูเนาะสูตรคำนวณ ครับผมให้พ่อหมูเขียนงามๆจักบาทก่อนผม สูตรคำนวณของพ่อหมู เด่น 9เด่น 1 วิ่งได้เลยครับผม ตัวรองนะครับตัวรองรองน่าจะเป็น ความน่าจะเป็น2ครับผมตัวรอง
ตัวรองคือวงกลม
ไม่ตัวรองนี่คือน่าจะอยู่หลักร้อยถ้าเล่นได้ พ่อหมูจะมีสูตร3ตัวและ2ตัวงวดนี้เนาะครับผมมาดูสูตร2ตัวก่อนสูตร2ตัวของพ่อหมู บนล่างบวกล่างบนครับผม บนล่างเนาะครับผม
เบิ่งไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อมักบ่มักก็บ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะพ่อหมูกับแม่หมูก็เฮ็ดเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้อง
ครับผม สูตรของพ่อหมูคำนวณออกมาสูตรวันพุธครับสูตรวันพุธนี่ ความน่าจะเป็นมาแล้วครับ9มาแล้ว1ครับฝั่งนี้ถ้าเล่นได้เลยพ่อหมูให้วิ่ง9และวิ่ง1 9 3 9 5 9 7ครับผม1ใช่ไหมพ่อหมูเห็นได้เลย5 1 6 1 7 1ครับสูตรของพ่อหมูสูตรงวดที่แล้วเข้า012ครับผมความน่าจะเป็นพ่อหมูฟันหลักลอยนี่พ่อหมูสิฟันให้ FC เบิ่งว่า หลักร้อยอยู่ไสพ่อหมูคิดว่า ความน่าจะเป็นหลักร้อยเนาะครับเนาะเซตให้3ชุดครับผมสูตรวิ่งลอง2ลองนี่พ่อหมูคิดว่าพ่อหมูน่าจะเอามา ทำอย่างนี้ให้ FC เนาะ FC เบิ่งสูตรของพ่อหมู ล่มเนาะเดี๋ยวพ่อหมู
ลมแห้งเนาะอากาศเย็นดี
ล่มแห้งครับผม อากาศ บ้านพ่อหมู คือเย็นสบายครับผมสำหรับ ลูกค้าที่จะมากินส้มตำเชิญแวะได้ครับอากาศดีวันนี้ครับผม ถ้า2ตัวเนาะพ่อหมูคิดว่า สิคือเกาวองงวดที่แล้ว0ฟันหลักร้อยขอฟันหลักร้อย อันนี้100 10อันนี้หน่วย หลักหน่วยเนาะ ครับผมหลักร้อยพ่อหมูคิดว่าจะน่าจะมีอยู่จุดนี้ถ้าหลัก3ตัว ก็จะเป็นนี้ครับผม เล่นได้เลย ครับผมหรือจะเอา แล้วแต่ที่เฮ็ดได้ครับผม พ่อหมูคิดว่า293 392 293เล่นได้เบิดครับผมสูตรของพ่อหมูพิจารณาและคอมเมนต์มาบอกพ่อหมูเนี่ยว่า สูตรนี่ ใช้สูตรเดิมของงวดที่แล้วครับผมสูตรพ่อหมูเฮ็ดไว้นี่สูตร16 16 00พ่อหมูเฮ็ดออกมานี่ครับผม พ่อหมูศึกษาครั้งแล้วหายหน้าไปโดน ครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะแม่หมูกะ ได้กับพ่อหมูทำหน้าที่ของคลิปนี้งวดนี้งวดวันที่1มิถุนา
1มิถุนา
65ครับผมงวดที่1มิถุนา65พ่อหมูลืมลงไห้ครับผม วันที่1มิถุนา65เนาะครับเนาะงวดนี้ครับผม FC มักบอสำหรับคลิปนี้พ่อหมูก็อยากฝากให้ทุกคนเล่นแล้วก็ยั่งนะครับอย่าเล่นหลายเกินไปครับผมคือพ่อหมูบอกละเล่นทั้งทีถ้ามาแน่ๆเล่นให้ได้เป็นแสนครับผมสนับสนุนเล่นหวยรัฐบาลนะครับเนาะ เล่นโลดเอาได้เป็นแสนโลด ถือรางวัลที่หนึ่งไปโลดนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้พ่อหมูก็กราบสวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งโชคลาภทุกคนครับสวัสดีครับผม